สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงาน Thaiware ก็มีเทคนิคการใช้งานซอฟต์แวร์ดีๆมาฝากกันอีกครั้ง ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีไดคัทรูปภาพแบบง่ายๆ ด้วยเครื่องมือใน Photoshop นะครับ อย่างในภาพนี้จะมีแมวอยู่ สาม ตัวใช่ไหม หากเป็นสมัยก่อนเนี่ย การจะไดคัทตัด background ออก เราก็มักจะใช้พวก Lasso Tool หรือว่า Polygonal Lasso Tool กัน ก็นั่งจิ้มๆกันประมาณเนี้ย ใช่ไหมครับ แต่ว่าใน Photoshop เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย เราสามารถใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Object Selection Tool ได้เลยนะ นี่อันนี้ โดยเครื่องมือนี้เนี่ย เมื่อเราเลือกไปบนภาพ มันจะเลือก Object ให้อัตโนมัตินะครับ เช่นผมเอาแมวตัวนี้ ปึ๊ก เห็นป่ะ ง่ายไหม แล้วถ้าหากต้องการตัวนี้ด้วย ก็กดชิปค้างไว้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกใต้เคอร์เซอร์ของเรา อ่า ได้แมวมาสองตัวแล้ว เอาอีกตัวหนึ่ง พอได้แมวมาสามตัวแล้ว เราก็แค่กด invert นะครับ แล้วก็ลบพื้นหลังทิ้งได้เลย เราอาจจะเติมสี background เข้าไปแทน ผมอาจจะเป็นสีดำก็ได้ ตึ้ง ตามขอบมันอาจจะยังไม่เนียนมากนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยตัวเอง แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่า ประหยัดเวลาไปได้เยอะแล้วนะครับ ความเนียบเนี่ยมันก็แล้วแต่ภาพนะครับ อย่างอันเนี้ย ภาพมันค่อนข้างยากนะ เพราะว่าสีพื้นหลังกับขนเนี่ยมันค่อนข้างละเอียด มาลองดูตัวอย่างอีกภาพหนึ่งนะครับ ขนสัตว์เมื่อกี้มันเป็นงานค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุแบบเนี้ย งานจะเนียบกว่าเยอะเลยนะครับ ทำเหมือนเดิม ผมเปลี่ยนพื้นหลังเป็น ใส่สีก็ได้ เอาเป็นสี อะไรดี สีน้ำเงิน เห็นไหมครับ พอเป็นรถอะที่มันไม่ได้มีพวกขนพวกเส้นเยอะๆ งานจะค่อนข้างเนียบเลย เราอาจจะต้องเก็บดีเทลแค่นิดหน่อย ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ น่าจะประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลย คลิปหน้าผมจะมาแนะนำเทคนิคอะไรอีก ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ